อุปถัมภ์ช่วงข่าวโดย บริษัท ทีพีไอ โพลีน จำกัด มหาชน
สนับสนุนช่วงข่าวโดย สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ
กลับมาติดตามกันต่อนะครับในช่วงของพิทักษ์ชาติธำรงไทยอย่างติดตามกับเราสองคนนะครับ
ค่ะคุณเทียน็
แล้วก วันนี้ต้องบอกว่ารายการเนี่ย
มี ค่ะ
ก็เป็นเรื่องที่อะไรนะครับคุณ
รายการเราชื่อว่าพิทักษ์ชาติดำรงไทยใช่ไหมคะ
อืม
นอกจากจะมีชาติศาสนาพระมหากษัตริย์
ครับ
วันนี้เราคุยเกี่ยวกับเรื่องดนตรีมาเยอะแล้ว แล้วก็เกี่ยวกับ
ใช่
บุคคลธรรมดามาเยอะแล้ว วันนี้เราก็เลยได้นิมนต์พระจากที่วัดไหนนะคะ
อืม
คุณชยางกุลเกี่ยวกับศาสนา
ครับ จากที่วัดตะล่อมนะครับเขตภาษีเจริญกรุงเทพมหานครนะครับมาร่วมพูดคุยกับเราด้วยแต่ว่าก่อนที่จะไปพูดคุยกับพระอาจารย์นะครับต้องบอกว่ารายการของเราก็มีเป็นประจำทุกวันอังคารใช่ไหมครับคุณ
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เวลาประมาณนี้เนาะช่วงเบรกที่2ใช่ไหมคะเบรกที่2ค่ะ
ใช่ครับ เป็นเบรกที่3ครับ
3ใช่ไหมคะโทษที
ใช่ครับเป็นเบรกที่3แต่ว่าวันนี้เนี่ยจะพูดคุยนะครับเกี่ยวกับวันคล้ายวันพระราชสมภพนะครับพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับสำหรับพระกรณียกิจต่างๆนะครับก็ต้องบอกว่ามีอเนกอนันต์นะครับที่พระองค์ท่านได้ทรงอุทิศแล้วก็สร้างคุณงามความดีนะครับต่างๆต่อประเทศชาติบ้านเมืองของเรานานับประการเลยทีเดียวนะครับวันนี้เราได้รับความเมตตานะครับจากพระมหาบุญถึงชุตินทโรเจ้าอาวาสวัดตะล่อมเขตภาษีเจริญกรุงเทพมหานครร่วมดำเนินรายการด้วยนะครับกราบนมัสการครับพระครูครับ ขออภัยครับพระมหานะครับ
ค่ะ
ครับพระอาจารย์ครับ สำหรับวันนี้นะครับต้องบอกว่าเป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพของพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว
ท่านพร
ครับ พระมหาบุญถึงครับ ผมขอเรียนถามอย่างนี้นะครับว่าสำหรับพระกรณียกิจต่างๆนะครับที่พระองค์ท่านได้ทรงทำนะครับ อเนกอนันต์เลยนะครับ
ท่านพร
มีอะไรบ้างครับ
ถ้าพูดถึง วันนี้เป็นวัน เสด็จตรงกับวันคล้ายวันเสด็จพระราชสมภพ
ครับ
ของ สมเด็จบรมบพิตรพระราชสมภารพระองค์ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ คือพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว
ค่ะ
รัชกาลที่3
อืม
ถ้าพูดถึงพระราชกรณียกิจทางด้านบ้านเมือง พระองค์ก็ทรงมีพระ ราชกรณียกิจ นานับประการ เราไม่สามารถที่จะบรรยายให้จบลง ในเวลาอันสั้นได้ แล้วก็ อีกด้านหนึ่งก็คือด้านพระพุทธศาสนา พระองค์ก็ทรงมีพระคุณูปการอย่างมากมาย พูดถึงทางด้านบ้านเมือง
ครับ
ในช่วงนั้น ประเทศไทยของเรา ก็ยังมีการทำศึก
อืม
สงครามกันอยู่
ครับ
กับประเทศเพื่อนบ้าน แต่ว่าในช่วงของพระองค์นั้น เป็นช่วงที่ ศึกทางด้านพม่า
ครับ
ก็จะยุติลง
อืม
เพราะในช่วงนั้นก็ทางตะวันตกเขามาล่าอาณานิคมในประเทศทางเอเชียของเรา
ครับ
ก็ รู้สึกว่าทางอังกฤษก็เข้าไปยึดประเทศพม่า
อืมครับ
เพราะฉะนั้นสงครามระหว่างไทยกับพม่าก็ยุติลงในช่วงนั้น
ค่ะ
ก็ยังเหลืออยู่ทาง เขมรกับลาวเวียดนาม
ครับ ครับหลวงพ่อ
นี่ก็ ถือได้ว่าพระองค์ทรงได้รับผิดชอบเกี่ยวกับ บ้านเมืองของเรามากในสมัยนั้น เพราะว่า สมเด็จพระบรมราชชนกคือรัชกาลที่สอง
ครับ
พระองค์ ได้ทรงมอบภารกิจทางด้านดูแลประเทศชาติ ให้กับ พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าหัว ตอนนั้นก็พระองค์ ทรงรับผิดชอบต่างพระเนตรพระกรรณ
ครับ
ก็ทรงมีพระภาระหนัก มีการ ไปรบทัพจับศึกกันในช่วงนั้นเพราะเป็นช่วงที่
อืม
ประเทศไทยของเราก็ ยังมีการที่จะรักษา อำนาจ ที่เคยมีกับประเทศเพื่อนบ้านอยู่ในสมัยนั้นนะ
ครับ
อาตมาเองก็จะพูดทางด้านพระศาสนา
อืม
เพราะว่าทางด้านบ้านเมืองพระองค์ก็ได้ดูแลต่างพระเนตรพระกรรณ จนพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สองนี่ ทรงไว้วางพระราชหฤทัย
ครับ
ก็มอบให้ดูแลความมั่นคงของประเทศชาติ
อืม
หรือแม้แต่ทางด้าน การค้าขายทางด้านเศรษฐกิจ
ครับ
อันนี้พระองค์ก็ทรง มีความมีพระปรีชาสามารถมาก
อืมครับ
ไปติดต่อค้าขายกับประเทศอังกฤษกับประเทศจีน จนพระองค์ได้ สะสมพระราชทรัพย์จากการทำมาค้าขายเนี่ย ไว้มาก เราเรียกว่าถุงแดง
ครับ
ถุงแดงเนี่ยมีความสำคัญมาก มาถึงรัชกาลที่ห้า รัชกาลที่5เนี่ยพระองค์ ทรงยกย่อง รัชกาลที่3เนี่ยมากเลย
ครับ
เพราะว่าสมัยรัชกาลที่5นั้นพระองค์ได้ทรงอาศัยเงินในถุงแดง
อืม
ที่เหลือมาจากรัชกาลที่3เนี่ย ชดใช้หนี้
ครับ
ที่เขามายึดพระองค์ก็ทรงจ่าย ไม่งั้นก็ถ้าไม่มีเงินในถุงแดงของรัชกาลที่3ประเทศไทยของเราก็อาจจะเสียมากกว่านั้นอีกก็ได้
ครับ หลวงพ่อครับสำหรับทางด้านของพระกรณียกิจนะครับทางด้านของการบริหารราชการบ้านเมืองเราก็คงจะได้รับทราบนะครับเป็นอเนกอนันต์เลยทีเดียวนะครับว่าพระองค์นี้มีพระปรีชาสามารถไม่ว่าจะเป็นทางด้านของการวางรากฐานนะครับของบ้านเมืองเพราะว่าเป็นในช่วงแรกของต้นรัตนโกสินทร์ด้วย
เจริญพร เจริญพร
และก็ตามที่หลวงพ่อนะครับได้บอกว่า
เจริญพร
ทางเงินถุงแดงนะครับก็มีความสำคัญมากๆเลย แล้วก็เห็นว่าในช่วงนี้เองนะครับปัจจุบันนี้มีการจัดแสดงที่นิทัศน์รัตนโกสินทร์ด้วยในส่วนของ
โอ้
ทางด้านพระพุทธศาสนาพระองค์ทรงทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาอย่างไรบ้างครับ
ทางด้านพระพุทธศาสนานั้น
หลวงพ่อครับ
<coughs> ก็ต้องยอมรับว่า พระองค์ท่าน มีพระราชศรัทธา
ครับ
ในพระพุทธศาสนานี้มาก และมีพระราชทานในพระเจ้าพระสงฆ์นั้นก็มากเหมือนกัน
อืมครับ
ทรงให้ ทรงบำรุงพระพุทธศาสนา ในสมัยของพระองค์ท่านนั้นก็เจริญรุ่งเรืองมาก ไม่ว่าจะเป็นการศึกษาของพระสงฆ์ พระองค์ก็ให้การสนับสนุน ทางด้านศึกษาด้านพระปริยัติธรรม ด้านการสอบ ภาษาบาลี ในสมัยนั้นก็เจริญรุ่งเรืองมากนะฮะ
ครับ
แล้วก็ ทางด้าน การบำรุงเสนาสนะ
อืม
การสร้างวัดพระองค์ก็ทรงสร้างหลายวัด
ครับ
แล้วก็วัดที่ทรง บูรณปฏิสังขรณ์ก็มีมากมาย ไม่ต่ำกว่า35หรือ36วัด
อืมครับ
อันนี้พระองค์ ทรงมีพระราชกรณียกิจทางด้านบำรุงพระศาสนาเนี่ยอย่างมากมายมหาศาลเลยทีเดียว โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ความเจริญรุ่งเรืองของ การศึกษาของพระสงฆ์ในสมัยนั้นพระองค์ก็ทรงได้มีการเตรียมตัว ได้รวบรวมพระไตรปิฎก
ครับ
ไว้ แล้วก็ได้มีการทำสังคายนา อยู่เหมือนกัน
อืม
แต่ว่า เป็นการทำสังคายนาที่ ยังไม่ถือว่าเป็นแบบเป็นครั้งเหมือนกับครั้งที่หนึ่งที่สองที่สามอย่างนั้น
ครับ
แต่พระองค์ ทรงทำ เป็นการภายในเฉพาะในประเทศไทยของเรา อันนี้นี่ก็อันหนึ่ง และอีกเรื่องหนึ่งก็คือ เรื่องที่พระองค์ ได้ทรง ทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา ในสมัยนั้น พระราชานุชา ก็ได้ทรง ผนวดเป็นพระภิกษุก็คือรัชกาลที่
ครับ
4ตอนนั้น ก็ได้ให้การอุปถัมภ์บำรุง ทรงยกย่อง รัชกาลที่ 4สมัยที่พระองค์ทรงเป็นบรรพชิตอยู่ ในฐานะที่เป็นวังหน้าเลยนะ
ครับ
เป็นวังหน้าเลย อย่างเช่นที่วัดบวรนิเวศวิหารเนี่ย
อืมครับ
ค่ะ
ที่พระองค์ ได้ทรงให้ วังหน้าในสมัยนั้น ก็ให้มาสร้างวัดบวรวัดบวรนี่คำว่าบวรเป็นวัดของวังหน้า
ครับ
วัดบวรนิเวศวิหาร ก็มาสร้างถวาย พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวสมัยนั้นท่านเป็นพระภิกษุอยู่
อืมครับ
อืม
อันนี้ก็ถือว่าท่านได้บำรุงแล้วก็ยกย่อง พระอนุชา
ครับ
คือรัชกาลที่ 4ด้วยดีเสมอมาเลย
ค่ะ
แล้วก็มีการทำพระไตรปิฎกมีการ ส่งเสริมการศึกษาของพระสงฆ์ มีการบูรณปฏิสังขรณ์วัดวาราม อย่างมากมาย และในสมัยของพระองค์ท่านนั้น ก็มี เล่ากันเป็นตำนาน แต่อาจจะไม่ได้อยู่ในประวัติศาสตร์
ครับ
พระองค์เคย ทรง จับพระราชทานสมณศักดิ์ ให้กับสมเด็จโต
ครับ
อืม
ในสมัยนั้นสมเด็จโต ท่าน ไม่รับนะ ที่ว่าไม่รับนี่ไม่ได้หมายความว่า สมเด็จโตไม่ได้ถวายความเคารพ
ครับ
ไม่ได้ถวายความยกย่องนับถือ
อืม
แต่ท่านก็บอกว่า ในสมัยนั้น ท่านเองก็ยัง ความรู้อะไรต่างๆเนี่ยก็ยังไม่ได้ มีลึกซึ้งมากมายอะไรมากนัก
ครับ
ถ้าจะรับไปก็กลัวว่าจะไม่สมกับที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ถวาย
อืม
ก็มีคนพูดอยู่เหมือนกัน
ครับ
บอกว่าท่านมารับในรัชกาลที่สี่
ครับ
มารับในรัชกาลที่สี่ ก็เลยมีคำพูดกันว่า พอรัชกาลที่สี่ท่านลาทรงลาผนวดออกไปหลังจากที่รัชกาลที่สามท่านเสด็จสวรรคตแล้วนะ ก็ มุขอำมาตย์ พระบรมวงศานุวงศ์ก็ กราบทูลเชิญพระองค์ได้ลาผนวดออกมาเป็นพระเจ้าแผ่นดินรัชกาลที่สี่
ครับ
พอถึงรัชกาลที่สี่ รัชกาลที่สี่ได้ถวาย สมณศักดิ์ให้กับท่าน ท่านสมเด็จโต สมเด็จพระพุทธาจารย์โตสมเด็จพุทธาจารย์โตท่านก็ถามว่า ขรัวโต ในสมัยที่ พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวพี่ชายของเรา ท่านได้ถวายสมณศักดิ์ทำไมขุนโตไม่รับ
ครับ
ค่ะ
ขุนโตท่านก็ ถวายพระพรว่า พอในสมัยรัชกาลที่สามนั้น อาตมาภาพมารับ ก็พอที่จะ หนีได้หนีพระราชอำนาจไปได้
อืม
ท่านก็บอกว่า พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สามเนี่ยพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าแผ่นดิน
ครับ
เป็นพระเจ้าแผ่นดินเนี่ยถ้าอาตมาทำความผิดก็สามารถที่จะออกไปจากประเทศไทยนี้ได้
ครับ
ก็จะพ้นพระราชอำนาจพระอาญา ก็มีอยู่คำหนึ่ง เขาบอกว่า พอมาถึงรัชกาลของพระองค์รัชกาลที่สี่เนี่ยบอกอาตมาหนีไม่พ้น
ครับ
เพราะอะไรเพราะท่านก็อธิบายว่า รัชกาลที่สามท่านเป็นพระเจ้าแผ่นดินแต่ไม่ได้เป็นเจ้าฟ้า
อืม
อืม
คือหนีที่หลบหนีออกไป จากประเทศไทยก็ถือว่าพ้นพระราช อำนาจพระราชอาญา
ครับ
แต่มาถึงรัชกาลที่สี่ท่านเป็นทั้งเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดิน
ครับ
จะหนีไปก็ออกไปจากประเทศไทยอาจจะพ้นแผ่นดินแต่ว่าฟ้าเนี่ยยังครอบงำอยู่
อืม
นี่เป็นเรื่องที่น่าคิดเหมือนกัน
ครับ หลวงพ่อครับสำหรับ ต้องขอเบรกไว้ก่อนนะครับสำหรับเรื่องของพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับในช่วงนี้ก็วันที่2นี้นะครับ
เจริญพร
วันที่2เมษายนนี้ก็เป็นวันพระราชสมภพนะครับวันคล้ายวันพระราชสมภพนะครับ ของสมเด็จพระเทพพระรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะครับเลยก็มี บทเพลงนะครับ เทิดพระเกียรตินะครับซึ่งก็เป็นบทเพลงเทิดพระเกียรติพระองค์ท่าน
เจริญพร
<coughs> นะครับที่ชื่อบทเพลงนะครับว่าบรมราชกุมารีจักรีวงศ์ในช่วงนี้ก็เชิญให้คุณผู้ชมนะครับไปติดตามกันครับ
สาแสงเรืองรองส่องประกายไปทั่วปฐพี พระราชกุมารีจักรีวงศ์ทรงค่าเกลือไกร บันดลบันดาลรังสรรค์คุณค่าละไม ตรากตรำพระวรกายเสด็จไปเยี่ยมเยียนประชา พระหฤทัยงามสดใสหาได้เปรียบปาน ศาสินโบราณทรงโปรดปรานค้นคว้าศึกษา สันทวไมตรีดังวารีร้อยสายธาราตามรอยองค์พระบิดาทั่วโลกาแซ่สองเธอทูลสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา เปี่ยมล้นเมตตาพระกรุณาธิคุณ ทั่วปฐพี พระบารมีเจือจุน ดุจดังสายพระพิรุณชโลมใจพระสงฆ์นิกร พระพรเท วา มหามงคลพรหมอินทร์ ทานกระแสสินหมู่เมขินล้อมรวมบัญชร เรียงร้อยวลี สดุดีน้อมประนมกรขับกล่อมเป็นลำน้ำพรขอพระองค์ทรงพระเจริญ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา เปี่ยมล้นเมตตาพระกรุณาธิคุณ ทั่วปฐพี พระบารมีเจือจุน ดุจดังสายพระพิรุณชโลมใจพระสงฆ์นิกร พระพรเท วา มหามงคลพรหมอินทร์ ทานกระแสสินหมู่เมขินล้อมรวมบัญชร เรียงร้อยวลี สดุดีน้อมประนมกร ขับกล่อมเป็นรำนำพรขอพระองค์ ทรงพระเจริญ
บทเพลงเพราะๆนะครับจากน้องๆนะครับชื่อบทเพลงว่าพระบรมราชกุมารีจักรีวงศ์เป็นบทเพลงเทิดพระเกียรตินะครับวันที่ 2 เมษายนนี้ก็วันคล้ายวันพระราชสมภพของสมเด็จพระเทพหลวงพ่อครับมีสั้นๆเวลาสั้นๆ1 นาทีตรงนี้ครับให้หลวงพ่อได้พูดถึง สำหรับพระราชกรณียกิจต่างๆนะครับที่สมเด็จพระเทพได้เจริญรอยตามพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครับ
ก็ถือว่าเป็น วโรกาสที่ดีมาก
ครับ
ที่สมเด็จ พระเทพพระรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ได้เสด็จตาม พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวไปทุกหนทุกแห่ง เรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมาก เพราะว่า พระองค์ได้ ตามเสด็จ พระราชบิดา คือในหลวงของเรา ไปเยี่ยมชาวเขาไปเยี่ยมพี่น้องประชาชนชาวไทยทุกที่ทุกหนทุกแห่ง ไปแล้วก็พระองค์ก็ได้ เรียกว่าเก็บเกี่ยวเอาประสบการณ์
ครับ
นั้นมาจาก พระบรมราชชนก แล้วก็ทำงานเพื่อประชาชน อย่างไม่ หวังจะมีความสุข
ครับ
คือทรงสละความสุขของพระองค์เพื่อพระสงฆ์นิกรชาวไทย
ครับ
เป็นที่น่า พี่น้องประชาชนชาวไทย อาตมายังว่า มีความเห็นว่า หน้าที่จะต้อง ร่วมกัน ทำคุณงามความดี
ครับ
ค่ะ
เพื่อถวายเป็น พระเกียรติยศให้กับท่านเหมือนกัน
ครับขอบพระคุณ
เนื่องในวันเกิดที่จะมาถึงวันที่2 เมษายนนะจ๊ะ
ครับขอบพระคุณครับหลวงพ่อครับนะครับสำหรับวันที่ 2 เมษายนนี้นะครับก็เชิญชวนเลยนะครับคุณผู้ชมได้ใส่เสื้อสีม่วงนะครับเป็นเสื้อ สีวันคล้ายวันพระราชสมภพของสมเด็จพระเทพด้วยนะครับวันนี้ก็ต้องกราบนมัสการแล้วก็ขอบพระคุณนะครับพระมหาบุญถึงชุตินทโรเจ้าอาวาสวัดตะล่อมเขตภาษีเจริญกรุงเทพมหานครกราบนมัสการแล้วก็ขอบพระคุณครับอาจารย์
เจริญพร
ครับ ในช่วงหน้านะครับเป็น ในช่วงของ
รายการคุณธรรมค้ำจุนโลกนะคะ
ครับคุณธรรมค้ำจุนโลกนะครับส่วนในช่วงนี้พักกันสักครู่
อุปถัมภ์ช่วงข่าวโดย บริษัท TPI โพลีน จำกัด มหาชน สนใจติดต่อโฆษณากับทาง WBTV ได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 026757134